รายการทำร้ายหนู เขียนประจานแบบตอนชั่งน้ำหนักก็กล้องหมุนมาเต็มที่เลย
เฮ้ยแต่เล่นกล้องมันก็น่ารักดีนะจอย
เออมันเป็นรัก
จะดีเหรอคะ
หลังๆเริ่มเบี่ยง
หันทำไมอ่ะ
เฮ้ยเราเป็นคนสำคัญ
หัวไวกับกล้องมากอ่ะ
หนูไวมาก
รู้ไหมทุกคนจะรอดูช็อตเนี้ย
จริงเหรอคะ
หนูจะไวกว่าหรือกล้องจะไวกว่า
มันเงยหน้าขึ้นไปอ่ะกล้อง
เออ
ถ้าลงจะดีใจมาก
กล้องมาดูหน่อย
ใช่
พอดีมุมเลย
ไม่เวลาหนูเงยขึ้นไปกล้องมันก็จะโค้งลงมาก็จะน่ารัก
โอ้เพราะมันเห็นแล้วในวันนี้จะแอบเช็คแฟนเพจดู
เออในพันทิปก็มี
ต้องแอบด้วยเหรอ
แอบ
แล้ว
เข้าไปจิกลูก
กล้องกล้องในบ้านพังไปกี่ตัวแล้ว ก็เธอจะลั่นใส่กล้องอ่ะ จะลั่นลั่นลั่นใส่กล้องอ่ะ
ป้านี่เราเป็นพ่อลูกกันนะ
มันจะรั่นขนาดนี้กลับยัง
หวานแล้ว
ถามแม่ว่าแม่จะทำอาหารอะไรตอนรับได้ข่าวว่าเออเออ
ก็ให้อาหารจอย
ให้ให้ให้แต่ว่าไม่ให้ของว่า
ไม่ไม่ให้ของหวานนะ
ทางบ้านเขาจะติดแล้วกลับไปเขาติดเรียบร้อยแล้ว
กลางวันเดี๋ยวให้
อะไรอ้วนมาลูกเดี๋ยวแม่เป็นด่านหน้า
แม่แม่แม่บอกว่าแม่
ถ้าอร่อยแม่
แม่ทำอาหารต้อนรับจอยคือกุ้ง
แม่ต้องล็อกตู้เย็น
คุณพระฉันแพ้กุ้ง
อย่าไปแค่ดิแพ้ก็เข้าโรงพยาบาลกินให้มันเต็ม
เจอ
เอาดูดูรักกัน
ไม่แม่เขาล็อกตู้เย็นเอาไว้แล้วเขาไม่ให้จอยเปิดตู้เย็นเลย
ไปทำบิงโช
เมื่อไหร่จะเขียวนอกตู้เย็นแล้วกัน
ไม่
ก็มีแม่
เร็วเร็วค่ะมีบีบีอ่ะ
ทำไมนะ
ลองลองเสียงคุณพระไปทำริงโทนคุณพระฉันแพ้กุ้ง
อย่าเลย อย่าเลย
บีบี
ตอนตอนที่ทำโทษนี่สงสารก็สงสาร
จะเอาหมอนบางข้างนึงใช่ไหม
มันน่ากินมากค่ะแบบ finale มากแบบอาหารแบบ
กินเลย
แล้วแต่เรา
เออเออแล้วมื้อนั้นไม่ได้กินด้วย
เก็บไว้
ไว้โน้ตไง
มื้อเช้าก็
หนักกว่าเก่าอีกนั่นน่ะ
เพื่อนเนี่ยต้องเอาให้คุ้มไหนๆก็งดไปแล้ว
ไม่สงสารทีมงานเลยกูรักว่า
เฮ้ยทีมงานเขาก็มีของเขา
อาเซียอยู่ไหน
เก่งแต่เก่งเอาเปิดข้าวเย็นได้นี่เก่งสุด
ชุดนี้ชุดของใคร
แฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อไม่ใช่อ๋อทางโน้น
เอาวะ
อืม
ไปแล้ว
ที่บ้านญาติรออยู่ตั้งเยอะ
โอ้โห
เออญาติรออยู่กลับไปได้แล้วแฟนคลับเออถ่ายกันเถอะ
แล้วเดี๋ยว
จะได้แก้
กล้องส่งกล้องเดียวหรือว่า
กล้องเดียว
ก็พอมั้ง
กล้องเดียวแล้วกัน
จอย
เดี๋ยวให้
จะถ่าย
ให้บอยถ่ายให้ก็ได้มาแล้วมารวมกันหมดเลย
พี่บอยมีคนไม่สำคัญ
กดค่านะให้มันโฟกัส
เสียสละให้พี่เอ๋